สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 อีกแล้วนะคะมีรถนะคะสวยๆเข้ามาให้คุณลูกค้าชมกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ แต่งซิ่งแบบหล่อๆเลยนะคันนี้ ตอนนี้เราอยู่กับเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาตรงสี่แยกโรบินสันนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อยู่กับจอยแล้วก็ทีมงานฝ่ายขายของเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 100 คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ใครนะคะ ตอนนี้ที่ไม่อยากออกบ้านนะคะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิตกกังวลกับโควิดนะคะ ไม่อยากที่จะ ออกมาพบปะผู้คนนะคะ สามารถออกรถกับเราได้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องมาถึงร้านก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่เลยนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์นะคะโควิดกำลังระบาดเลยก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ ออกบ้านใส่แมสล้างมือนะคะ บ่อยๆ ดีที่สุด หรือนะคะอย่างเช่นอย่างของเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะ บอกไว้ก่อนว่าลูกค้าสามารถออกรถได้นะคะ ต่างจังหวัดหรือว่าที่ไหนทั่วทุกที่นะคะ สามารถออกรถได้เลย เรามีบริการจัดสัญญาถึงที่นะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถดูรถในเพจของเราได้เลยนะคะ สามารถเลือกรถได้เลยว่าจะเอาคันนี้คันนี้คันนี้ หรืออยากทราบรายละเอียดยังไงนะคะ ทักมาหาในเพจของเราได้เลย วันนี้นะคะ จอยเอากระบะสวยๆมาฝากคุณลูกค้าด้วยนี่ค่ะ เป็น ตัวนี้เลยนะคะ Toyota Revo นะคะ 2.4J ค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี 2015 นะคะ เป็นสวยๆเลยสีเดิมสีแท้ เดิมทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ไม่แต่งเติมอะไรนอกจากล้อนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมนะคะนี่โครเมียม 3 ชั้น พร้อมกับสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ตัวใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเลยนะคะ หล่อมากเลยตัวนี้หน้าหล่อมากนะ แล้วก็ไฟหน้าดวงใหญ่เลยค่ะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ เป็นหลอดแบบฮาโลเจนด้วยส่องสว่างมากๆเลยนี่แล้วก็มีโลโก้ของ Hilux นะคะ อยู่ตรงข้างๆด้วยนะคะ เสริมความเก๋ไก๋เท่ไปอีกนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ สีเดิมสีแท้จากโรงงานเลย อันนี้เราไม่ได้ทำสีเลยนะคะ เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ นี่มาดูนำเสนอค่ะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกเราไม่ได้เติมอะไรเลย นอกจากเราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กเวลขอบ 18 นะคะ แล้วก็เป็นยางปี 2020 นะคะ เป็นยางปี 2020 เป็นขอบ 18 ด้วย เป็นยางใหม่นะคะ ลูกค้าใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ แถมให้ทั้ง 4 ล้อเลย แต่งซิ่งให้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ตรงแก้มข้างนะคะสำหรับตัวนี้เป็น 2.4J Smart Cab นะคะ เป็นแคปเปิดได้ ก็จะ มีกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะสำหรับตัว J นะ มือจับ ตัวนี้นะคะเป็นโครเมียมนะคะมาพร้อมกับการลายตรงมือจับด้วยทั้งสองด้านเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูภายในเนาะมาดูด้านข้างก่อนนะคะนี่ บอกเลยนะคะคันนี้เดิมมากนะคะหล่อมากนะเรามาถึงล้างขายไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนอกจากเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กนะคะนี่ด้านหลังของเขานะคะตัวนี้มีไฟเบรกไม่ใช่ไฟท้ายไฟเบรกค่ะ ดวงที่3ให้นะคะมือจับเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์ยังใหม่อยู่เลยใช้งานน้อยมากนะคะนี่ยังไม่มีรอยถลอกนะคะ แม็กไลเนอร์ใหม่มากนะคะตัวนี้ ใช้งานน้อยค่ะแล้วก็เป็นแม็กไลเนอร์คู่ตัวเดิมๆมาเลยนะคะลูกค้า สามารถขอดูได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่อยากมานะคะเรามีเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะคะดูอย่างละเอียดเห็นไหม ข้างหลังรับประกันได้เลยว่าไม่มีการชนท้ายมาแน่นอนค่ะ ขออนุญาตปิดนะคะนี่เดี๋ยวจะพาไปดู ดูลืมไฟท้าย ไฟท้ายดีไซน์สวยไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะนี่เป็นแบบ ทรงเขาเรียกทรงอะไรเอ่ย <laughs> ทรง แนวตั้งอะค่ะสวยอะบอกเลยนะคะคันนี้บอกไว้เลยนะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันค่ะภายในก็เดิมนะคะเหมือนกันเลยใหม่กริปนะคะเป็นตัว Smart Cab นะคะ 2.4J นะคะตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะนั่งกันสบายๆเลยนี่ ดูนะคะห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ เป็นเบาะนะคะตรงห้องโดยสารก็นี่ หุ้มพลาสติกไว้เรียบร้อยนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะรถเราแล้วก็เป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่สีดำนะคะเย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะเบาะนุ่มนั่งสบายเดี๋ยวจะนั่งให้ดูนะ ตัวนี้นะคะนี่ เป็น 2.4J 2.4J ของเรามีอะไรบ้างนะคะออปชันของเขานะคะตัวนี้ก็เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะให้พวงมาลัย3ก้านนะคะตัวนี้จะพวงมาลัยจะไม่มี multifunction นะคะตัวนี้เพราะว่าเป็นตัว J นะ แล้วก็วิทยุคู่ตัวเลย AM FM MP3 นะคะ AUX สามารถชาร์จแบตได้หมด แอร์นะคะก็จะเป็นแบบปรับมือปรับอุณหภูมิปรับความเย็นอะไรได้หมดเลยนะคะเป็นตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะคะนี่ จ้ะ1 2 3 4 5ค่ะเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะคะตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2015 นะ ภายในกว้างมากนะคะแถมพรมไวนิลให้ด้วยนะคะเป็นโทนออกสีดำๆใหม่มากนี่ ตรงเพดานตรงอะไรนะคะมีครบหมดเลยมีไฟในเก๋งด้วยนะคะนี่มีช่องซ่อนเงินนะคะ ช่องเก็บของนะคะได้สามารถไว้ ข้าวของเครื่องใช้ได้นะคะใหม่ทั้งคันเดี๋ยวพามาดูเรือนใหม่อ่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเราดูหน่อยป๊บนะคะสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้นะคะนี่ ตัวเลขใหญ่เห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะไมล์เพียงแค่ 156,684 กิโลเท่านั้นนะคะอันนี้ไมล์แท้แน่นอนรับประกันได้เลยนะคะคันนี้ไม่กรอไมล์แน่นอนจ้า มีช่องเก็บใส่ของนะคะนี่ กว้างมากเลยใส่ของได้ถึง2ที่นะคะอ่ะ ที่สำคัญบอกไว้เลยรถบ้าน มือเดียวนะคะมี book service ด้วยนะคะนี่มีคู่มือการใช้รถนะคะมีอยู่ในรถให้เลยนะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะออกรถกับเราไปรับประกันได้เลยนะคะรถเรานะคะสวยทุกคันเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน เป็นเครื่องดีเซลนะคะ 2.4 นะคะ150 แรงม้าเลยนะคะตัวนี้150 แรงม้าเครื่องเดิมเลยเครื่องใหญ่มากนะคะแล้วก็มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะป้องกันขนาดเบรกกระทันหันนะคะเครื่องใหม่กริบเลยน็อตไม่เคยขยับนะคะดูหัวน็อตได้เลยนะคะสามารถซูมได้เลยนะคะเราให้ซูมรับประกันได้เลยว่าคันนี้แน่นอนค่ะไม่มีการแกะมาไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะนี่เครื่องใหม่กริบเลยนะ สีเดิมเครื่องใหม่กริบเพจเพิดอยู่ครบนะคะเพจยังอยู่นะคะนี่มกจากโรงงานอยู่ครบแผ่นกันความร้อนนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ มาเปิดราคากันเลยดีกว่าราคาอยู่ที่ 339,000 บาทค่ะเอาไปเลย399นะคะไม่ใช่399นะคะแต่เป็น 399,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะคันนี้ ส่งเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นถ้าฟรีดาวนะคะลูกค้าได้รถปี 2015 นะคะแบบไม่ต้องดาวไปเลยส่ง 7,000 นะคะลูกค้า เห็นไหมรถสวยนะคะสภาพเดิมแบบนี้นะคะไม่ได้มีบ่อยๆด้วยนะคะใครสนใจนะคะตอนนี้นะคะสามารถสอบถามได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะสาขาแยกโรบินสันนะคะจังหวัดกำแพงเพชรเรานะคะเปิดทำการตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดนะคะไม่ว่าหยุดราชการนะคะตะเลิกไม่หยุดนะคะเทศกาลทุกเทศกาลไม่หยุดเลยนะคะเปิดตั้งแต่8 โมงเช้านะคะถึง6 โมงเย็นนะคะใครที่สะดวกเวลาไหนเข้ามาหาได้เลยหรือสะดวกหลัง6 โมงเย็นสามารถนะคะโทร confirm กับเซลล์ได้เลยเซลล์อยู่รอนะคะเซลล์ว่างอยู่รอได้ตลอดนะคะใครที่จะเข้ามาลองรถเข้ามาดูรถนะคะสามารถคุยกับเราได้เลยเลือกเวลาได้เลยนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้นะคะถ้างดออกบ้านก็เปิดเพจของเราได้เลยนะคะชมไลฟ์สดชมรถของเราได้ที่เพจเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะรถยนต์คัดสภาพเกรด A นะคะวันนี้จอยและทีมงานลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ